มาแล้วครับกับ Foundation EP ที่ สาม ครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต่อจากคราวที่แล้วที่เราขุดแร่ทองไว้แล้ว วันนี้เนี่ยเราจะมาลองสร้าง Luxury หรือก็คือพวกเครื่องประดับแหวนเพชรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่ม ตัว Luxury ได้เนี่ยเราจะต้องมี Citizen ก่อนหรือก็คือพลเมือง นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ว่าเราจะทำยังไงให้ได้ Citizen มา ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องโปรโมทคนนะครับ เราจะต้องโปรโมทคนของเราเนี่ยขึ้นไปเป็น Citizen ซึ่งตอนนี้ของเราเนี่ยยังไม่มี นะครับ ยังสูงสุดอยู่ที่อ่า Commoner นะครับ นี่เรายังไม่มี Citizen เลย เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ครบ อ่าให้ครบเดือนก่อน พอครบเดือนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรอบในการเหมือนกับว่าโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นโปรโมทคนของเราขึ้นไปเป็นขั้นต่างๆ แล้วในระหว่างที่เรากำลังรอเนี่ยรอให้ครบเดือนเนี่ยมีสารมาจากศาสนาจักรครับ บอกว่าให้เราเนี่ย สร้างโบสถ์เพิ่มอีกที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆตอนนี้ของเราเนี่ยโบสถ์เนี่ย มีสามที่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเขาบอกมาอย่างนี้แสดงว่า เราก็ต้องทำตามนั้นครับ เราเป็น เราเป็น หมู่บ้านที่ดีครับทำตาม ทำตามที่ท่านผู้นำสั่ง อยากจะให้เรามีโบสถ์นี่ครับแล้วเราเพิ่งได้โบสถ์ตัวนี้มาใหม่ นะฮะมันเป็นโบสถ์อีกแบบหนึ่งแล้ว เท่ากันยัง โอเคเท่ากันแล้ว ปึ๊บเข้าไป นะครับอลังการงานสร้างครับรอบนี้ มีอาร์คด้วย โครงสร้างที่ดีที่สุดในสมัยก่อนครับอาร์คแข็งแรงที่สุด เราสร้างแบบไม่ต้องเกรงใจเรื่องวัตถุดิบเลยนะครับใส่อย่างเดียวครับ วัตถุดิบเราเหลือๆอยู่แล้วครับ สูงเลยครับ ยาวครับ ด้านหลังมันดูโล่งๆหาทางลงให้มันก่อน รู้แล้ว ผมจะโยกอันนี้ออกมาครับ แล้วก็เราจะต้องมีตัวคอ ปึ๊บอ่าโอ้ยเบี้ยว อ้าวสแนปกันไม่ได้ อ้าวได้แล้ว อ้าวสแนปกับตัวหลังอีก ปึ๊บ ตรงหรือยัง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราไม่ต้องมีแล้วก็ได้ครับ ก็หอคอย ทะลุออกมาจากตรงกลาง ปั๊บ โอเค แล้วก็ ทางออก ปึ๊บ ประตู อ่า นี่ประตู โอเคครับ ด้านหลังมีประตูหน่อย อ่า สูงขึ้น เยี่ยมยอดครับ เอ่อ ว่าเราใส่เป็นประตูดีกว่า นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้มันเอียงอยู่นี่นะ โอเค ครับ กางเขน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กากอย ใส่กากอยหน่อยครับ โอ้ใช้ทูร้อยสี่สิบเอ็ดอัน หินสามร้อย โอเคครับ โปรเจกต์ยักษ์ ไปเลยครับ อาบ โอเคครับ อ่า แล้วพอเราสร้างเสร็จปุ๊บ นี่ครับ มาแล้ว โปรโมท โปรโมชั่น available แล้ว เราก็เลื่อนขั้นได้เลย เอ๊ะ ไหนล่ะ อ่า นี่ ตัวนี้ครับ เราจะโปรโมทเป็น citizen แล้วหนึ่งคน เราเอาหนึ่งคนก่อนเลย คือนี่ครับ bailiff หรือปลัดอำเภอของเราเอง จัดไปแล้ว เรียบร้อย นี่ครับ ปลดล็อกแล้ว สิ่งสำคัญของเราวันนี้ครับ สร้าง ทอง แล้วก็แหวนเพชร อ่า เราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ทอง อ่า เนื่องจากว่า อ่า โซน โซนของทองอะครับ ที่ผลิตทองได้เนี่ย โซนที่ผลิตทองได้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ นะ อยู่ตรงนี้ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะสร้างใกล้ๆแถวๆนี้แหละ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตัว ทู ของเรายังผลิตไม่ได้นะครับ แล้วก็ ไม่พอด้วย ไม่พออย่าง อย่าง อย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งซื้อเพิ่มครับ ตอนนี้เนี่ยเราสั่งซื้อ ไว้ที่ เอ่อ ยี่สิบ ชิ้น เราขอเปลี่ยนเป็น สี่สิบ นะ เพิ่มขึ้นไปเท่านึงครับ เงินจะติดลบก็ปล่อยมันไปครับ นี่ครับโฉมหน้าของ citizen คนแรกของเรา อ่า ก็คือท่านเจ้าเมืองนี่เอง นี่ครับ เป็น citizen แล้วเรียบร้อย นะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการ โอ้โห ติดลบแทบทุกอย่างเลย น่าจะเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานด้วย นะครับ luxury ไม่มี เดี๋ยวเราจะทำแหวนเพชรให้เขา นี่ร้านทองร้านนี้นี่วิวสุดยอดมากเลยครับ ตั้งอยู่บนแบบว่าเนินเขามองเห็นทั้งหมู่บ้านเลยอะ เห็นทะเลสาบด้วย โอ้โห สุดยอดจริง นะครับ ช่างฝีมือ ช่างฝีมือโรบิเนต นะฮะ กำลังสร้าง ร้าน ไม่ใช่สิ ต้องกำลังสร้าง อ่า Gold Smelter ครับ หรือว่าโรงหลอมทองนั่นเอง ตอนนี้ก็ขาดอีก ขาด ทู นะครับ ซึ่ง ทู เนี่ยต้องซื้อจากเมืองอื่นมาครับ น่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง ไม่สามารถผลิตเองได้ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราเสร็จจากอันนี้แล้วเนี่ย เราจะต่อด้วย อ่า ตัว ร้านที่ทำแหวนเพชรนะ แต่ว่าเราต้องการทองก่อน เพราะว่า อ่า ตอนนี้เนี่ยที่ทำแหวนเพชรนะครับ เนี่ยครับ มันเขียนไว้เลยว่าถ้าจะทำแหวนเพชรได้เนี่ยจะต้องมีเจมหนึ่งและทองหนึ่งนะฮะ ซึ่งเจมตอนนี้ เรามีอยู่ หนึ่งเม็ดถ้วนนะครับ หนึ่งเม็ดเลยจริงๆ นี่ฮะ ได้มาตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถผลิตได้แน่ๆหนึ่งชิ้นแน่ๆครับ ตัวเจมตัวนี้ เพราะฉะนั้นแหวนตัวนี้ครับหนึ่งอัน ต้องถูกครอบครองโดย citizen คนแรกของเรานั่นคือท่านเจ้าเมืองเรานั่นเอง นะฮะ อ่า แล้วตอนนี้มอง มองมา มองมา ขออะไรเอ่ย อ่า ต้องการวัสดุครับ เอาไป renovate ตัว โบสถ์ของเขา ก็ได้ครับ ไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้นครับ ใช้ทูด้วย <laughs> ใช้ทูรอก่อนนะครับ ใช้ทูรอก่อน ไม่เป็นไรครับ เรามีเวลา สิบ วันครับ สิบ วันในการที่จะเก็บทูให้ได้ สิบ อันแล้วส่งให้เขา ตอนนี้เปลี่ยนช่างครับ เป็น โอลาดีน่าครับ มาสร้างแทน เกมนี้เนี่ย มันเป็นเกม simulator ที่สร้างเมืองก็จริง แต่ว่ามันสนุกตรงที่ว่ามันจะมี quest ไอ้พวกนี้ครับ ที่คอยขึ้นมาเรื่อยๆให้เราได้ทำเนี่ยไปให้สร้างโบสถ์เดี๋ยวก็ส่งของ เดี๋ยวก็ส่งทหารอะไรเงี้ย ทำให้เราเอ่อไม่ไม่จำเจจนเกินไปว่าเราต้องสร้างแล้วเราก็ต้อง manage อย่างเดียว นะมันจะเหมือนมี quest ย่อยๆให้เราได้ทำเรื่อยๆ แล้วเราก็แลกเปลี่ยนกับการที่ว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้รางวัลมาเป็นเหรียญอ่าเป็นเงิน แล้วแต่รอบนะครับ ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยพอได้เงินได้เหรียญมาเราก็ใช้มาปลดล็อก ตัวพวกนี้ได้ครับ ปลดล็อกไปแล้วก็จะได้พวกนี้อย่างเงี้ยครับปลดล็อกแล้วได้ Hunter Hunter Hut อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาว่ากัน ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ Hunter Hut เราจะได้มีเนื้อนะตอนนี้ชาวบ้านเรา น่าจะเป็น มังสวิรัติครับ กินแต่ผักแต่หญ้า เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเหมืองทองเราเนี่ย ขุดออกมาครับไม่ได้ใช้เลยเต็มร้อยแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะส่งของสิ่งที่เราคิดว่ามันมันมีเยอะเกินเนี่ยขายให้กับเมืองอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขาย ตัวทองนี้ดีกว่า ผมคิดว่าถ้าเกิน เกินหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยผมจะขายเลย ส่วน iron ore ก็เหมือนกัน ถ้าเกินหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยเราจะเอาไปขายครับ เพราะตอนนี้เนื่องจากว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันยังผลิตบางอย่างไม่ได้ใช่ไหมครับ เราเอาของที่เรามีเหลือเนี่ยขายออก ขายออกเสร็จปุ๊บเราก็ไปซื้อมาแค่นั้นเองครับ ใช้ระบบนี้ <laughs> ผลิตไม่ได้เราก็เอาสิ่งของที่เรามีครับไปขาย นะแล้วก็เอาเงินไปซื้อในสิ่งที่เราผลิตไม่ได้ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มีปล่องไฟแล้ว โรงหลอมทองของเรา ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีประเด็นแล้วครับว่า คนงานของเราเนี่ย คนงานที่ทำเหมืองตรงนี้เนี่ย มีร้องมาว่า no access to food ครับ ไม่มีอาหารเพราะมันไกลตลาดมาก ฉะนั้นสงสัยเราต้องสร้างตลาดตรงนี้แล้วล่ะครับ ตาม step เดิมครับ เราสร้างไม่ต้องใหญ่มากหรอก สร้างให้พออยู่ได้ก็พอแล้วนะ เนี่ยครับ สร้างแค่พออยู่ได้ก็พอแล้วครับ สี่ล้านน่าจะพอเนาะ สามล้านแล้วก็กับอีกหนึ่ง อ่า ขายเสื้อผ้านะครับ น่าจะโอเค อ่า โอเคเราใส่ถังซะหน่อยหนึ่งให้มันดูเป็นตลาด อ่า โอเคครับ สร้างเลย ตอนนี้เป็นตลาดเพิ่มอันหนึ่ง แต่เรา เรา เรารออันนี้ก่อนครับ เรารอให้เขาสร้างตัวนี้ให้เสร็จก่อน อ่า อันนี้เนี่ยวัสดุครบแล้วนะครับ รอแค่ อ่า คนมาสร้าง น่าจะอีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้ว อ้าว ทหารที่เราส่งไปช่วยครับ แพ้ นี่ขนาดว่า โอกาสที่จะชนะนี่มีหายแล้วนะครับ แพ้อีกแล้วครับ ตายหมดอีกแล้ว เนี่ยครับ ส่งไป ตอนนี้ ตอนแรกเรามีเก้าคน สิบคนนะครับ ตายหมดเลย กลับมาเหลือสี่คนที่เพิ่มไปอีกคนแล้ว เป็นห้าคน โอ้โห กำลังจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ ในช่างไอซีลินครับ เรียบร้อย Go Smelt Build แล้ว เราก็ใส่ไปเลยครับ Smelt สองคน นะครับ อ่า ต่อไปหลังจากที่เราเราสร้างโรงหลอมทองแล้วเนี่ย เราก็จะสร้างตัวนี้ ไหนล่ะ เดี๋ยว อ่า นี่ครับ Jewelry Workshop หรือ ที่ทำ Jewelry นั่นเอง อ่า อยู่ใกล้ๆกันเลย ปั๊บ นี่ครับ เร่งเลย หลังจากนี้เนี่ยที่เราผลิตตัวนี้ได้เนี่ยนะครับ อ๋อนี่เขาบอกว่าถ้าเรามี gem หนึ่งเม็ดเนี่ยกับทองหนึ่งแท่งเนี่ยสามารถผลิตเป็นแหวนเพชรสองวงได้อ่าโอเค งั้นเราถ้ารอบหน้ามาเราสามารถจะโปรโมทเพิ่มได้อีกคนทั้งนั้นไว้ให้เขาซื้อเอ๊ะหรือเรายังไม่โปรโมทดีกว่านะ คนคนเดียวอาจจะไม่ได้อยากมีแค่วงเดียวอาจจะอยากมีสองวงเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอ ตัวนี้เสร็จเมื่อไหร่ เราจะเอามาขาย นะครับ ซึ่งการที่จะขายแหวนเพชรนะครับเราก็ต้องมีร้านขายแหวนเพชรด้วยนะไม่ใช่ว่าเราผลิตเสร็จแล้วเขาจะมาเอาตรงนั้นนะเราต้องมี แหวนเพชรร้านแหวนเพชรนะอยู่ไหนล่ะ อ๋อ นี่ครับ Luxury Goods Store นะครับ สามารถที่จะขายแหวนเพชรได้แล้วเพราะฉะนั้นเราตั้งเพิ่มไปอีกอ่า แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดครับในการสร้างตลาดก็คือ ตกแต่งมันด้วยครับ อ่า นี่ครับติดป้ายด้วยว่าขาย Luxury นะ มาเลย เรียบร้อย นี่ครับ เฮซิลินครับ กำลังสร้างตัว Jewelry Workshop ให้เราอยู่ อันนี้แท่งอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนี่ครับมี request มี request จาก เจ้าเมืองใหม่อีกแล้วว่าให้เราไปช่วยรบอีกแล้ว รอบนี้เนี่ยเราจะระวังมากขึ้นเนาะเราส่ง ไปเยอะหน่อยเผื่อในกรณีที่ว่าพอเขาเนี่ยตอนนี้มันเป็น high แล้วนะแต่ก็ยังใส่ครับส่งไปเลยครับเป็น extreme ไปเลยส่งไปทั้งหมดเลยเผื่อรอบที่สองเนี่ยบางทีมันลดลงมาเหลือ high ผมพยายามจะยัดเข้าไปครับส่งไปเยอะเลย เผื่อรอบที่สองเนี่ยมันจะได้เป็น extreme เหมือนเดิมเราจะได้มีโอกาสชนะรอบที่สองบ้างนี่ตอนนี้ครับนี่โรงหลอมทองเรานี่มีก้อนทองอยู่ข้างในด้วยนะ นี่รายละเอียดเขา ใช้ได้นะฮะ มีก้อนทองอยู่ข้างในด้วยแต่ คนงานเราอยู่ไหนเนี่ย ไม่มาทำ ทองแท่งให้เราไม่มาหลอมสักทีหนึ่ง อ่าโอเคครับผมพลาดไปอย่างหนึ่งในการที่จะทำทองได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีตัวนี้ครับ อ่าโคหรือว่าถ่านนั่นเองก็คือเราต้องเอาไม้เนี่ยมาเผาเป็นถ่านก่อนนะครับเพื่อเอาถ่านเนี่ยไปใช้ในการเหมือนเป็น เชื้อเพลิงในการที่จะหลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างอันนี้ครับโดยด่วนครับ โดยด่วนเลย นะครับลงทำเจวเวลรี่เรานี่ จะเสร็จแล้วด้วยนะแต่ยังไม่มีถ่านเลย โอ้โหแย่ละ นะครับเราเร่งเราเร่งเลยนะเร่งความเร็วคูณสามครับ มาดูว่า charcoal เราจะเสร็จ รวดเร็วขนาดไหน ตอนนี้เป็น เดือนที่ยี่สิบอาทิตย์ที่หนึ่งของวันที่ห้านะครับ มาดูกันว่า charcoal เราจะเสร็จวันไหน อ้าว ยังไม่ทันไรครับ Bad weather is coming แล้ว หมายความว่า อ่าสภาพอากาศที่เลวร้ายกำลังจะกลับมาอีกแล้วครับ ตอนนี้เหมือนที่เราเจอกันตอน อี พี หนึ่ง ทีนี้เรามีประสบการณ์แล้วว่าถ้าไอ้รอบนี้มันมาเนี่ยครับ เราต้องโถมซื้ออาหารเก็บไว้ก่อนเลย อ่าไม่งั้นประชาชนเราตอนนั้นเนี่ยมีคนไม่เยอะด้วย ตอนนี้เรามี หนึ่งร้อยสิบห้า คนแล้ว ถ้าเราไม่ ไม่เก็บอาหารไว้เนี่ยแย่แน่ครับรอบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำสั่งอยู่ครับ ในนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเหมือนกับว่าสต็อกสินค้าได้เนี่ยครับ เราสามารถที่จะสต็อกอาหารได้นะครับ โดยที่มันจะยังไม่แจกจ่ายออกไปตอนตอนนั้นนะสต็อกเก็บของไม่ได้ แล้วก็ไม่พอครับ สต็อกไม่พอเราต้องสั่งซื้อด้วยครับ เพราะว่าผลิตไม่พอแน่ๆครับ ในระหว่างที่มันเป็นสภาพอากาศที่ย่ำแย่มาเนี่ย การผลิตอาหารเราจะลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องขอซื้อจากอาณาจักรอื่นมาเพิ่มด้วย นี่ครับ เบอร์รี่เราจากตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าถ้าเกินร้อยแล้วขาย ตอนนี้ไม่ขายแล้วครับ ซื้อครับ ปลาเนี่ยเก็บไปเลยครับร้อยหนึ่ง ขนมปังเอาห้าสิบพอ เดี๋ยวตังค์ไม่พอครับ นะครับ ต้องสต็อกไว้เลย wheat wheat ก็เอาสต็อกไว้ครับ ห้าสิบ จริงๆจะมีอ่าชีสนี่ก็เป็นอาหารได้ เพราะฉะนั้นเราขอซื้อ ซื้อดีกว่าครับ ซื้อมาสักห้าสิบอ่า เงินเราเยอะครับ ซื้อไปเลยครับ แล้วก็นี่ครับ คำสั่งที่เราอยู่ในนี้เนี่ย เราสามารถที่จะสั่งให้มันอ่าเหมือนกับว่าสต็อกได้นะ คือสต็อกให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาค่อยออกมาใช้เนี่ยครับ สต็อกเลยครับ สั่งสต็อกก่อนเลย แล้วนี่ครับ Envoy มาอีกแล้วครับ จากเจ้าเมืองมาอีกแล้ว รอบนี้มาจะขออะไร โห ขออาหารซะด้วย นี่เป็นครั้งแรกครับ เราขอปฏิเสธแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่าอากาศที่เลวร้ายกำลังจะมาครับ เราขอเก็บกักตุนไว้ให้ชาวเมืองเราก่อน ภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่าครับ วันนี้ charcoal เราจะเสร็จแล้วครับ charcoal hut เราจะเสร็จแล้ว ลงทำ ลงทำถ่านนะฮะ เพื่อเป็นเชื้อเพลิง เนื่องจากว่าเราขยายดินแดนมาเยอะมากแล้วครับ ตอนนี้ดินแดนตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลย แต่มันมีเบอร์รี่ตรงนี้ ผมก็เลยใส่คำสั่งเพิ่มเข้าไปครับ ว่าให้มาเก็บเบอร์รี่ตรงนี้ด้วย นะเพราะว่า สภาพอากาศที่กำลังจะมาเนี่ยเราต้องอยู่รอดให้ได้ครับ ใส่คนงานเพิ่มไปเลยสามคน มาจัดการเบอร์รี่ตรงนี้ไปเลย แล้วนี่ครับ จาก อี พี ที่สองครับ ที่เราสร้างโบสถ์กันทิ้งไว้ โบสถ์ โบสถ์ห่างไกลครับ ตรงนี้โบสถ์สำหรับชาวเหมือง โบสถ์สำหรับชาวเหมือง ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เรียบร้อยครับชาวเหมือง พอเสร็จแล้วก็เขาปุ๊บ service เต็มครับ พร้อมที่จะทำงานต่อ comfort ยังไม่มีครับ เพราะแถวนี้บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย นะครับ ขึ้นแต่โครงเดียวเลย ยังไม่มีบ้านเลย เพราะตอนนี้เราเทไปทำอย่างอื่นอยู่ครับ เพื่อเตรียมตัวรับกับสภาพอากาศที่ย่ำแย่ที่กำลังจะมา โบสถ์ใหม่ของเรา โบสถ์ยุคใหม่ครับ นี่ ขึ้นมาได้น่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย โห นี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ นี่เราสร้างใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย โห เนี่ยครับ ดูครับ โอ้โห คนงาน สามสี่ คนนะ ช่วยกันตอกตรงนี้ โรงเผาถ่านเราขึ้นมาแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผ่านไปจากตอนนั้นแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จนะ ถ้าอย่างนี้ อ้าว ท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองไปหาอะไรมาได้ หินอ่อนครับ marble ครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยคือเหมืองที่เราไปเปิดไว้อีกอีกข้างหนึ่งนะฮะของเมืองเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งให้ดูครับ นี่ นี่ครับ มันคือตรงนี้ อันนั้นคือเหมืองเก่าเราตอนนั้นที่เราเจอแร่ทองกับแร่ iron ore นะครับ แร่เหล็ก ตอนนี้เรามาเจอนี่ครับ หินอ่อนครับ ตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากสภาพอากาศที่เลวร้ายผ่านไปเรามาว่ากันอีกทีครับ โรงเผาถ่านเราครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ assign มาเลยครับ สามคน นะครับ สามคน จัดการเลยครับ เผาไม้ โอ้โห แต่ไม้เราเกลี้ยงเลยนะ ตอนนี้ ไม้เราเกลี้ยงเลย เพราะว่าเราเอาไปทำ plank หมดเลย เดี๋ยวเราอาจจะต้องเบรกการทำ plank สักนิดนึง โอเคครับ เรา pause เราเบรกการทำ plank ไปลงนะครับ ตอนนี้เพราะตอนนี้เรามีอ่า sawmill เนี่ยที่ทำ plank เนี่ยอยู่สอง สองโรงครับ ผลิตเร็วมาก ก็เลยเบรกไปก่อนโรงนึง ให้เอาไม้ไปใช้ทำอย่างอื่นได้บ้าง นี่ครับ และแล้ว มาแล้วครับ bad weather ครับ นี่ครับ การเก็บเกี่ยวทุกอย่างครับ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การตกปลาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยตัว Fisher Hut ของเราจะช่วยเราได้นะ เพราะเราไปอยู่ สาม ที่ด้วยกัน รอบนี้ตกกันแหลกลานแน่นอนครับ นี่ครับ Fisher Hut เรา สาม จุดตรงนี้ มาแล้วฝนตกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ย charcoal hut ของเราเนี่ย ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วครับ สองสาม ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีคน อ่า transporter เนี่ยก็คือเหมือนคนขนของเนี่ยจะขนจากตรงเนี้ยไปเก็บ ไปเก็บตรงนู่นเลยครับ ไปเก็บตรง อ่า ตัว warehouse ที่เราสร้างไว้ใกล้ๆกับฐานโรงถ่านหินนะ นี่ครับ ขนไปแล้ว อ่า เราลองตามเขาไปดูดีกว่าว่าเขาขนไปไหน ชายคนนี้ครับ เราตามชายคนนี้ไป ไปแล้วครับ ซอยยิกยิกครับ ซอยยิกเลย ผ่าน hog farm ผ่าน hog farm ของเราไป นี่ครับ ผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ปึ๊บ ขึ้นเขาไหม อ่า ใช่เลย นี่ครับ เอามาใส่ในโรงแล้ว อ๋อ นายคนนี้เขาเป็น อ่า คนหลอมทอง ฮะ นี่ อ้าว มี มีสองคนมา อันนี้คนนี้ส่งของครับ ส่งวางไว้แล้ว เรียบร้อย อ่า ผลิตทองครับ นี่ อันนี้มีโคแล้ว มีเชื้อเพลิงแล้ว อ่า ฉะนั้นเนี่ย นี่ครับ หลอมยังไงเนี่ย ขอดูได้ไหม อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับนี่ทองมาแล้วครับหนึ่งชิ้น งั้นโอเคแล้วทีนี้เรามีทองแล้ว ทองเรามีแล้วเรา process ในการสร้างตัวนี้ต่อได้เลยครับ นี่ Jewelry Workshop ของเรา นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพอเรา เราเป็นหน้านี้เนี่ยการเก็บเกี่ยวมันลดลงนะครับร้านขายเบอร์รี่ผมก็เลยลดลงเหลือแค่ร้านเดียวส่วนอันนี้ร้านขายปลาผมอัดเข้าไปเลยครับสามร้านไปเลยเนี่ยปลาเรามีอยู่ตั้งสองร้อยสิบตัว อัดเข้าไปเลยครับ เผลอแป๊บเดียวครับตรงนี้ข้างๆโบสถ์เรานี่บ้านมาขึ้นสามหลังแล้วน่าจะเป็นของคนที่อยู่แถวนี้ครับที่เป็นคนงานเหมืองเนาะ มาอยู่ตรงนี้ละตลาดเดี๋ยวผมรีซูมเลยแล้วกัน นะครับสามารถกลับมาสร้างได้เลย Jewelers Workshop เราจะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียว นี่ครับมาแล้วตอกแล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียว จบเลยไหมคนนี้ปิดงาน โอลาดีน่าครับปิดงานเลยไหม เรียบร้อยครับปิดงานแล้ว นี่เสร็จแล้วร้าน เจวเวลรี่ของเรานะฮะ ผลิตสองเจวเวลรี่นะฮะต้องใช้หนึ่ง gem แล้วก็หนึ่ง gold bar อ่า อ่านี่ครับ เป็นผลสำเร็จครับเราส่งทหารไปเยอะมากครับนี่ครับพอเราชนะครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งต่อไปมันก็ยังขึ้นว่าเป็น Extreme อยู่หมายความว่ามีโอกาสที่ชนะสูงมากเพราะฉะนั้นเราส่งต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แอบแวะมาดูโบสถ์นิดนึงครับสร้างไปถึงไหนกันแล้วครับดูครับดูความอลังการครับแค่โครงสร้างมันก็สุดยอดแล้วนะ โอ้ยใหญ่โตจริงๆ ให้ดูสิฮะโครงสร้างก็ Amazing แล้วนะชอบจังเลยอะ นี่ครับมาแล้วช่างทำแหวนเพชรของเราครับนี่อ่ามีซอง ซองอ้าว เสร็จเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับ นี่ครับโอ้ เราได้มาสิบวงแสดงว่าเจมเรามีมากกว่านั้นนี่ฮะ สุดยอดเลย เรียบร้อยครับ สิบวงแล้วครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วภารกิจของเราวันนี้ก็คือเอาไปขายครับ นี่ครับผมแอบเอาแหวนเพชรมาเก็บไว้ตรงนี้นะ เพื่อที่จะเอามาขายใกล้ๆกันครับร้านขายเจวเวลรี่เราอยู่ตรงนี้อ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูครับ อ่าตอนนี้ครับตอนนี้อ่า warehouse ของเรานะครับเจวเวลรี่เราหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอามาเก็บไว้ใน warehouse ครับเรียบร้อยแล้วสิบวงตอนไหนไม่รู้ครับมองไม่ทันครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปคือเขาจะเอาเจวเวลรี่ตรงเนี้ยไปวางขาย นะครับ นี่ มาเอาไปแล้ว นี่คนคนนี้ เธอคนนี้ครับ ลิเชลด้าน่าเอาไปแล้ว มาวางขาย ปั๊บ อ่า เรียบร้อยครับ นี่มีเจวเวลรี่แล้วสิบอัน เรารอดูกันครับว่าใครจะมาซื้อ ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่ด้วยสิ ใครจะมาซื้อล่ะทีเนี้ย นี่ครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยแทบจะไม่เกิดอ่า food shortage เลย คือลบแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นปกติก่อนที่จะมีฝนตกด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ารอบนี้เรามีประสบการณ์แล้วว่าเราต้องสต็อกของไว้ก่อน รอบนี้เรารอดตายครับ สบายๆครับ ปลาในตลาดยังมีขายเหลือๆเลยครับ สบายครับ เนี่ยครับ ขายวันอาทิตย์หนึ่งนู่นครับ สิบตัวแล้ว อันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งเองนะ ขายไปสิบตัวแล้ว สบายๆครับ เงินเราก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ครับ เรายอมซื้อจากข้างนอกมาขายด้วยมันก็เลย สบายครับ ตอนนี้ทหารเราชนะไปสองรอบแล้วนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ยผมขอดึงกลับมาก่อนว่าผมรู้แล้วว่าสิบคนเนี่ย สิบคนเนี่ยสองรอบผ่านได้สบายๆครับ แต่รอบที่สามอ่ะมันจะกลายเป็นแค่ average แล้วครับ แสดงว่าถ้าเราอยากจะชนะทั้งหมดสามครั้งเนี่ยเราต้องส่งเกินสิบคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้รอบหน้าเราจะอัด ทหารได้เยอะเราส่งไปทีเดียวเลยครับให้ชนะไปเลย อันนี้ครับ ท่านเจ้าเมืองเราสำรวจ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้หินอ่อนเพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้สองจุดแล้วนะ หินอ่อน เดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะกลับไปหมู่บ้านแล้วเขาจะไปซื้อแหวนเพชรของเราแล้วหรือยังนะครับ เพราะเขาจะเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ตอนนี้ที่ต้องการ Luxury นะ คนอื่นเนี่ยยังไม่ได้เป็น Citizen นะครับ ยังเป็นแค่สูงสุดแค่ Commoner อยู่ ยังไม่ได้ต้องการ Luxury ครับ มาดูกันครับ ตามติดชีวิต อ้าว กลับเข้าบ้านก่อนนะ ต้องพักก่อนอย่างแรก นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เดินมาแล้ว เดินไปไหน อ๋อ ต้องเข้า service ก่อนครับ service ติดลบครับ เรียบร้อย ออกมาแล้ว ไปไหนต่อ อ๋อ หิวน้ำครับ หิวน้ำ กินน้ำก่อน โอเค น่าจะหิวข้าวด้วย ซื้ออะไรดีครับ วันนี้ท่านเจ้าเมือง แหม เรียบร้อย ซื้ออาหาร ปลา อ่า ซื้อเบอร์รี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าด้วยไหม อ่า ซื้อเสื้อผ้าด้วย คนขายไม่อยู่ก็ทิ้งเงินไว้ครับ หยิบไปเลย แล้วก็สุดท้าย เขากำลังเดินเดินไปที่ นี่ครับ Luxury แล้วก็ เรียบร้อย ขายได้แล้ว โอ้โห แพงมาก วงละร้อยยี่สิบห้า สุดยอดครับ ภารกิจของเราวันนี้สำเร็จลุล่วงครับ ร้อยยี่สิบห้าต่อวง นี่มีสิบวงขายได้พันสองร้อย โอ้โห ขยายพื้นที่ได้อีกสองรอบเลยนะ สุดยอดจริงๆครับ เอาล่ะ สำเร็จครับภารกิจของเราวันนี้เรียบร้อย อ้าว แล้วแล้วครับ เอ่อ สภาพอากาศที่เลวร้ายเนี่ยกำลังจะผ่านไปแล้ว นะ ผ่านมา โอ้โห น่าจะเกือบเกือบสามเดือนได้นะ เรียบร้อยแล้วครับ โบสถ์ของเรา นะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้เนี่ยอ๋อปลดล็อกตัวอันนี้มาใหม่อีกแล้วครับ ตัว Masterpiece ใหม่ๆอีกแล้ว เป็นกางเขนอ่าตัวนี้จะได้อ่าเหรียญเหรียญจาก church เนี่ยบวกสองต่ออาทิตย์อ่าแต่เรายังไม่สร้างครับ <laughs> เราปล่อยไว้ก่อนเพราะคิดว่าค่อนข้างจะต้องแพงแน่ๆ โอเคครับสำหรับภารกิจของเราใน อี พี นี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เราได้ Citizen มาแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่หนึ่งครับ ถึงสามเลย แล้วเราก็ทำแหวนเพชรอ่าจากเจมที่เรามีอยู่ ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชม Foundation อี พี ที่สาม ของหลอดพลาสติกจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ย อี พี ถัดไปเนี่ย เรามาพบกับอ่าผมคิดว่าจะทำฟาร์มนมอ่าแล้วก็ชีสนะครับ แล้วในระหว่างนั้นเนี่ย เราจะได้พบกับอะไรอีก ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันกับ Foundation อี พี ที่สี่ กับหลอดพลาสติกสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ